มีโอกาสได้มาพูดคุยกับพวกเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับผู้ชมครับกับโครงการ Dress the Star นะครับและครั้งนี้ได้จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อย ได้รับการยอมรับนะครับและแน่นอนว่าวงการแฟชั่น มีดีไซเนอร์รุ่นใหม่เกิดขึ้นมากมายนะฮะและและอีกหนึ่งกิจกรรมโครงการก็คือแฟชั่นโชว์สู่อาเซียนด้วยนะครับกับ Dress the Star ด้วยนะจะเป็นอย่างไรเราพูดคุยกับตัวแทนทั้งหมดเลยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับนะฮะ
บ อ่า
เนี่ย
แนะนำตัวไหม
ได้เลยฮะ
เริ่มต้นที่ซ้ายมือผมเลยก็แล้วกันนะครับผมไตเติ้ลอ่ะแนะนำตัวนิดนึงแล้วกัน
อืม
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมไตเติ้ลครับ
นี
ก็
่
มาในสาขานักกีฬาครับ
นักกิน
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นต้นแบบ
ศิลปินต้นแบบ ใช่ไหมฮะใน
ใช่ครับ
Dress the Star นี่
ครับผม
เออ
นะฮะ
ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกัน
ได้เลยนะฮะ
นะครับผมท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะเอมี่ค่ะ เอมี่ฮายาชิค่ะ เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์ของงาน Accademia Italiana นะคะ
อ่า
อ๋อนะฮะดีไซเนอร์
งานอะไรนะครับ
เอ่องาน Accademia Italiana เป็นงานเดียวกับ Dress the Star นะคะ
อ๋
แต่ว่าแยกออกมา
อ๋อนะฮะ
อ
อีกทีนึง
ครับผมโอเคท่านต่อไป
และ
สวัสดีค่ะ แม็กกี้สุปริยาลาธราประเสริฐค่ะ เป็นนักเรียนแล้วก็เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่สถาบัน Accademia Italiana ค่ะ
อ่า
อืมนะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะเอ่อวงการแฟชั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไปล้ำหน้าไปไกลเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนะฮะทำให้เขาเรียกดีไซเนอร์ได้ได้
อืม
create ผล
ถูก
ผล
งานออกมา
ต้อง
งาน
ได้เยอะเหมือนกันเนาะนะฮะ
มีผลงานใหม่ๆออกมาตลอดเลยและนี่ก็เป็นอีกเวทีหนึ่ง
เออ ฮะ
กับการประกวดต้องเรียกว่าเป็นการประกวดได้ใช่ไหมครับ
เออประกวดไหมประกวดไหมยังไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นทั้งการประกวดแล้วก็เป็นงานประจำปีด้วยเป็นงานแฟชั่นโชว์ประจำปี
อ๋อ
ซึ่งมีทุกๆปีเลยค่ะ
ฮะ อืม
อ่า
ใช่
นะครับและงานใหญ่ด้วยนะเออ
กิมมิคของมัน ได้ยินว่าเป็นการเอา
ฮะ
คนจากหลายๆสาขาไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ
เออ
นักแสดง
เออ
ใช่
นักกีฬา
เออ
มาเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จับคู่กับดีไซเนอร์ใช่ไหมหรืออะไรยังไงนะครับ
ใช่จับคู่กับดีไซเนอร์ทั้งหมด สิบ คนค่ะ ก็จะเป็นนักเรียนที่โรงเรียน แล้วก็
อืม
จับคู่ก็จะมีสาขาผู้กำกับภาพยนตร์เอ่ย
ครับ
อืมอือฮึ
นักแสดงก็พี่กิ๊กดนัยผู้กำกับภาพยนตร์ก็เอ่อคุณออสบัณฑิตทอง
พี่กิตนาย
เออพี่ออฟ
ดีนะคะ
ครับผม
บัณฑิตทองดี
แล้วก็มีพี่ไบร์ทที่เป็นนักประกาศข่าวช่องสาม
ฮะ อ๋อ
คุณไมเคิลคอปก็เป็นสาขานักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โอ
ก็จะมีหลายสาขาไป
อืม
้นะฮะ
ซึ่งมีทั้งหมดสิบสาขาเลยไหมครับหรือว่า
ค่ะสิบสาขาเลย
สิบสาขาเลย
สิบ
ใช่
ใช่ไหม
สาขานะฮะ
แล้วก็อย่างไตเติ้ลนี่ก็เป็นนักกีฬาอะไรอย่างงี้
พี่เตเติ้ลก็เป็นนักกีฬาพี่เตเติ้ลเป็นนักกีฬาอะไรนะฮะ
อืม
ผมนักกีฬาเทควันโดครับ
เทควันโดทีมชาติ
ครับ ก็เคยครับเก็บตัวซ้อมอยู่ครับ
อ่า ครับผม
อ่า
<laughs> ช่วงนี้ก็เลยพักพักไหมหรือว่าก็
ยาวครับ พักยาวครับ
ครับ
ยาก
แปดปีแล้วครับออกมา
แปดปี
ทำไมงั้น
พระ
เออมาพูดถึงตรงนี้ดีกว่ากับ
ดึกดำบรรพ์
เออ
อย่างนักกีฬากับวงการแฟชั่นมันก็ค่อนข้างไกล พอเราได้ถูกคัดเลือกนะฮะมาเป็น
ไกลนะ
ครับ
เอ่อศิลปินต้นแบบนะฮะในการให้ดีไซเนอร์ได้ออกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ความคิดเราความคิดแรกเลยของแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาเองแต่เราอยากได้เสื้อผ้าแบบนี้
ครับ
อันนี้คือชุดที่เรา
อืม ไม่นี่
ที่
คิดเลยใช่ไหม
ชุดที่ชุดชุดที่พี่เป็นพี่เติ้ลใส่แข่งเทควันโด
ใช่ครับ
เอาไม่ใช่นะอย่างนี้เออ
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ชุดนี้คือเป็นเป็นแนวคิดของเราก่อนไหมอย่างไร
เออ
ใช่ ก็ตั้งโจทย์ให้น้องเขาครับก็
เออ มีโจทย์ว่ายังไงครับพี่
ออกแนวเสื้อวอร์มกางเกงวอร์ม แต่ว่าออกแนวแฟชั่นครับ
อ๋อ
สามารถใส่เดินเที่ยวได้ ออกกำลังกายได้
อ
อื
ื
ม
ม
แต่ ก็ออกมาก็ถูกใจครับ แต่ว่าถ้าใส่ซ้อมกีฬาก็ไม่กล้า มันสวยเกินนะ
สวยใช่
สวยเกิน
มัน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 
เออมันสวยเกิน
ฮะ
มันจะเป็นชุดลายพรางไปแล้ว
ได้ครับ
นึกออกไหม
เออยืนนิดนึงได้ไหมฮะนี่นี่
เออ
ได้ครับได้ครับ
เออนี่นะครับ
นี
อันนี้ก็เป็นชุดที่ที่เขาเรียกว่าออกแบบ
่ ขนาดอะไรพอดีทุก
ฮะ
พอดีครับ
อย่าง
ฮะอะไรนะ
เปี้ยะ
ฮะ
ขนาดนะ
ขนาดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยพอดี
เสื้อครับ
อ๋อพอดีแหมก็
ตัวใช่ไหม
ครับ
ดีไซเนอร์ที่ที่ทำนี่ก็คือก็ต้องวัดให้พอดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะทุกอย่างก็ต้องออก
ใช่ค่ะวัดตัว
ครับผม
มาพอดี ถูกใจไหมฮะพอเราได้แบบมาอย่างนี้
ถูกใจมากครับ ถูกใจครับ
ละลายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ลายก็ถูกใจครับเขามีเขาให้เลือกมาสามแบบ
เลือกเองเหมือนกันเหรอพี่
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับผมผมก็เลือกตัวเนี้ยครับ ก็ถูกใจสุดแล้ว
อ๋อ
ก็อยากได้แบบสวมเลยครับอันนี้ก็พอดี
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เป็นศิลปินต้นแบบอะไร
อ๋อ
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมฮะ
นี่วันนี้ลองเดินออกไปใส่ข้างนอกพี่เดินได้ประมาณสองสามนาทีอะหน้ามืดละร้อน
ร้อนมาก
ร้อน
เออ
วันนี้ร้อนมาก
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมถูกไหมฮะสำหรับกิจกรรมนี้
เออ
ครับ
แล้วในส่วนของทางดีไซเนอร์ของทั้งสองท่าน
ครับผมของพี่แม็กกี้กับพี่เอมี่นี่คือเป็นสาขาไหนอะไรยังไงครับ
เออในส่วนของตรงไหนยังไงฮะ
เอ่ออย่างหนูเป็นผู้ชนะของรายการเอ่อ Academy Italiana ค่ะ เป็นงานโชว์ของเขาอีกทีหนึ่งเป็น First Runner เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือคือที่สุดของงานโชว์ครั้งนี้เลย
แล้วก็ ใช่ค่ะ
เรียกอย่างนี้ดีกว่าภาษาชาวบ้านอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วชุดที่ออกมาเป็นยังไงอ่ะ
เข้าใจง่ายๆเออชุดคอนเซปต์ที่ทำเป็นไงฮะ
เอ่อ คอนเซปต์เป็นคอนเซปต์เอ่อเป็น
Past Modern
Post Modern
อันนี้คือหัวข้อที่อาจารย์ให้ทุกคนแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องตีโจทย์ออกมาต่างๆกันว่าเออเราจะไป
อื ม อืมอืม
interpret ออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือน
อื ม
อืม
กันใช่ให้ออกมาเป็นตัวเรา
past modern เนาะภาษาเอาแบบภาษา
ใช่
past modern
ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ คือเป็นเป็นลักษณะแบบไหนอะ
ก็คือเอา
past คืออดีต
ใช่ modern ก็คือแบบปัจจุบันก็เหมือน
เออ
เอาอะไรเก่าๆมา
เป็นการ
อ๋อ
ทำใหม่
ประยุกต์
มาทำใหม่ประยุกต์ใหม่อะไรอย่าง
ประยุกต์
อ๋อเอาของเก่ากลับมา
นี้
ใช่ค่ะ
เออ
ทำใหม่ให้มัน modern ว่างั้นเถอะ
โหมันก็ยากเหมือนกันเนาะ
แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเอาไปแปลงว่าแปลว่าอะไรอีกทีนึงอะไรค่ะ
ใช
มีผล
แต่ละคน
่
อืม
งานอะไรมาโชว์ไหมฮะที่แบบว่า
ไม่เหมือนกัน
มีสเก็ต
เตรียม
นี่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 
นะของเอมี่
มีสกิช
วันนี้จะมีฟิล์มเอ็กซเรย์มาฟิล์มเอ็กซเรย์
อันอันนี้คืออะไรพี่พิเศษของพี่ก๊อฟปี้เพิ่งไปโรงพยาบาลมาเมื่อเช้า
ช่วงนี้ปอดไม่ค่อยดีเออปอดไม่ค่อยดีช่วงนี้เออเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาด้วยอย่างนี้
ปอดไม่ค่อยดี <laughs> ทำไมปอดบวม
ฮะปอดบวม
<laughs>
อันนี้คืออะไรอย่างไรของใครบ้างยังไงฮะอันนี้
อันนี้ของหนูอะค่ะ คือ
อ๋ออ่ะ
ของเอมี่เลย
เขาตอนแรกก็เริ่มจากวาดสเกจก่อน
อ่า
แล้ว
อ่า
ฮะ
ก็วาดที่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้เราก็ค่อยเลือกสิบอันสุดท้ายอะ
นี่เลย
อ๋
อย่างนี้ก็
อ๋อ
อ
วาดออกมา
คือวิธีการใช่
อันหนึ่ง
เป็น
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
เป็นเป็น process ของมันของการออกแบบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาให้คือ
อันนี้ของผู้ชายโอ้เก๋ว่ะ
ค่ะ แล้วก็คือคือให้วาดล่างๆก่อนนะคะ แล้ว
เออ
อืม
เสร็จแล้วค่อยมาวาดดีๆทีหลัง อันนี้ก็คือเหมือนเป็น
อันนี้คือ
mood board เป็น อารมณ์ของเราเราวาดออกมา
mood board
อย่างหนูก็เอามาวาดในคอม ก็อารมณ์เราเป็นยังไงก็วาดอย่างนั้นออกมาเลยค่ะ
อ๋
อ๋อแล้ว
ค่ะ
อ
ตอนตอนตอนนั้นลงเป็นยังไงอยู่อะฮะเท่าที่ดู
อารมณ์เป็นแบบเป็นแบบนี้เลย
อารมณ์เป็นแบบนี้ฮะคำถาม
ทำ แบบแบบนี้
คืออะไรวะ
แบบ
เออ
อะไรอย่างงี้
นี้ก็ค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
เออ
คืออย่างคอนเซ็ปต์ของหนูก็คือเป็นเกี่ยวกับเอ่อ sculpture หนึ่งแล้วหนูก็เอามาเล่าเรื่อง
อ่า
คือตัวเขาก็มีเรื่องของเขาอยู่แล้ว หนูก็ทำเรื่องขึ้นมาใหม่
อ่า
ว่าเออเนี่ยแบบถ้าวันหนึ่งเขาจะเป็นยังไงขึ้นมาในโลกแห่งความจริง
อื
เขาจะอยู่ในโลกแบบไหน
ม
ก็เลยมี question mark ขึ้นมาว่าอ๋อเขาจะเป็นยังไงเขาจะใส่อะไรเขาจะทำงานอะไร
อ๋
อ๋อนี่คือ
ค่ะ
อนะฮะ
รูปปั้นเดวิดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อเพราะ
ใช่ค่ะ
นี่กว่าจะได้ออกมานี่เนาะ
ปกติเขาจะเขาเขาเป็นรูปปั้นที่จะไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรยังไงไง
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่อะไรเลยเออ
อ๋อไม่ใส่อะไรเลยไม่บอกจะได้ไปไปเป็นแบบให้ ฮะ
นี่มันกี่ปีแล้วรูปปั้นเดวิดเนี่ยกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้คุณ
นี่ไง รุ่นใหม่ไง
อ๋อ
<laughs> อ่ะหลังจากนี้ก็คือ
ค่ะแล้วก็ เป็น process ของมันอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ๋
อันนี้คือเริ่มแล้ว
ว่าเออ
อ
เริ่ม
เริ่มทำเป็นชุด
ขึ้นโครงเป็นชุดอย่างงี้
เอ่อตัวอย่างก่อน เรายังไม่เลือก
อืม
อ๋อ
ผ้าเลือกทำตัวอย่างก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยมาเลือกผ้าทีหลัง แล้วก็มาใส่อีกทีนึงอะค่ะ
อ๋อนะฮะ โอ้ นะฮะก็ถือว่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการออกแบบเสื้อผ้า
เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะฮะ เออ
นะฮะ
มาถึงตรงนี้เนี่ยพอแน่นอนว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้ดีกว่า มาถึงตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าวงการแฟชั่นเองเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไกล แล้วก็เราก็ถือว่าเป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่เนาะที่ทำตรงนี้ขึ้นมา
อืม
มองวงการแฟชั่นของบ้านเราเป็นอย่างไรกันบ้างฮะทั้งสองท่านที่เป็นดีไซเนอร์
อืม
ก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกใหม่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คือทุกคนเริ่มกล้าขึ้นเรื่อยๆ เอาแฟชั่นของเมืองนอกแล้วของเรามา adapt ด้วยกันเยอะ
อือฮึ
เออ
มากเลยค่ะ
อืมแล้วแล้วทางด้านนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องของอาเซียนเนี้ยแหละครับ
เออ
อืม
เขาบอกว่ามีอะไรนะแฟชั่นโชว์สู่อาเซียนไปสู่อาเซียนเป็นยังไงอ่ะ
มันต้องไปมันต้องไปอิงต้องไปเกี่ยวอะไร อ่าฮะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเปิดอาเซียนเราก็คงจะได้การเอ่อผสมผสาน
อืม
culture เอาอาจจะดูว่าของเขาเป็นยังไงของเราเป็นยังไงแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
อ่า
เราก็มาแบบว่าได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นตรงนั้นเราก็จะมีแฟชั่นก็คงจะไปไกลกว่าเดิมนะคะคิดว่า
อืม
ใช่
ผ้าต้องต้องบอกว่าผ้าที่ที่เราหยิบมาทำเนี่ยในบ้านเรามีไหมคือมีมีมีวัสดุอุปกรณ์ในการให้เราได้หยิบทำเยอะไหมในประเทศไทยของ
มี มีเยอะมากเลย
นะคะ
เราอย่างเงี้ย
ค่ะเยอะมาก
เยอะเนาะ
เยอะใช่ไหม
เยอะมากค่ะ แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเอามาจากไหน
อืม
อย่างตัวหนูก็คือหนูอย่างหนูเป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
หนูบินไปญี่ปุ่นบ่อย หนูก็จะบินไป
เออ
เขาไปเอามาเลย
ซื้อของมั่ง
เอาเลยเออ
ใช่เขาไปเอาผ้าของเขาเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมา adapt กันอย่างว่าค่ะ
อ๋อ
อ๋อมาปรับใช้เ
เออมา adapt กันนะฮะอืมนะ
ใช่ค่ะ
ออ
ครับนะฮะก็เนี่ยฮะ
ก็รับบริจาคเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับผม อันนี้เป็น
รางวัล
เนี่ย first runner up เลยนะฮะ
เป็นรางวัลค่ะ
ในเรื่องของ Part Modern นะครับ เป็นรางวัลที่ได้รับมานี่ไง
อ๋อเหรอฮะอ๋อนี่คือเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อโล่รางวัลอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ ค่ะ เป็นรางวัลที่ได้มาค่ะ
อ๋อ
อืมนะฮะก็จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอใจกับผลงานที่เกิดขึ้นไหมทั้งสองท่านทั้งดีไซเนอร์
ออกมาไหม
อืมพอใจมากค่ะคือเหมือนแบบมีมั่งที่ร้องไห้หลายอย่างมาก
อือฮึ
บางครั้งก็ไม่พอใจ แต่ก็ท้ายที่สุดก็
อืม
หาวิธีที่จะออกมาให้เราพึงพอใจได้อะค่ะ เหมือนไปเอานู่นเอานี่มาผสม
อืม
คือทุกอย่างมันไม่เป็นเหมือนที่ต้องการได้ แต่ว่าท้ายที่สุดเราก็เอามาใส่เอามารวมกัน ก็ออกมาดีอะค่ะ
อ
อืมนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วงานดีไซเนอร์มันเป็นงานที่แบบคิดอิสระได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเสื้อผ้าที่ทำมาเนี่ยที่เดินบนแคทวอล์กอะไรเงี้ยมันใส่ชีวิตจริงไปได้จริงๆเออหลายคนพูดอย่างเงี้ยมันอะไรคือทำให้ดีไซเนอร์คิดลักษณะแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ยหรือเป็นคิดเห็น
ืม เออ คิดเห็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็แล้วแต่คนถ้าอย่างของแม็กนี่ก็จะใส่ใส่ได้นะคะใช่ก็แบบเป็น
ยังไงอะไรเงี้ย เออเออ เออเออเออ
wearable ก็ดูแบบใส่ได้แต่แล้วแต่บางคนก็อาจจะแบบศิลปะกว้างไกลอะไรอย่างงี้
อ๋อ
<laughs> ก็คงจะออกแบบมาเป็นให้มันกลายเป็นตี interpret ความคิดในหัวออกมาเป็นให้เหมือนเป็นงาน
อ่าฮะอ่าฮะ
art อย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้คือมองไปแล้วเราเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ได้แต่พอมองแล้วมันมีความสวยงามว่าโอเคความความคิดของคนนี้เป็นยังไงแล้วก็เห็นออกมาเป็นชิ้นงานอยู่บนเสื้อผ้าอะไร
อืม อืม อืมอืม
อ
อย่างงี้ใช่
อื
ืม
มนี่ไงเนอะ
ไอ้ยถ้าอย่างนั้นเรามาถามฝั่งนักกีฬากันบ้าง
ฮะ อ่าได้ฮะ
เรื่องของแฟชั่นแบบนี้ไกลตัวไหมฮะ
เออเออ
ครับไกลตัวไหมครับผมว่าไม่นะครับ
เออไม่ใช่ไหมครับ
เออ
ครับก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยครับ
อืม อ๋อ
ครับคนไทยนี่ก็แต่งตัวเก่งครับ
เออ
ครับ
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบว่าในวงการเอาถึงวงการเทควันโดอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องของเครื่องแบบเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วใช่ไหม
ก็แบบเทควันโดใช่ไหม
เปลี่ยนได้ไหมพี่อืมเปลี่ยนไหมแบบมันจะมีเรื่องของแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องได้ไหมพี่
ก็เหมือนเดิม
มีนะครับ
ได้เหรอยกตัวอย่างเช่นยังไงได้บ้างปะแบบเครื่องแบบ
อย่างอุอย่างอุปกรณ์เทควันโดอะครับ
อุปกรณ์ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอชุดซ้อมอย่างเงี้ยเหรอ
ซ้อม ก็จะมีเกี่ยวกับแฟชั่นก็จะเป็นลวดลายครับอย่างเสื้อวอร์มอย่างเงี้ยครับใส่ซ้อมก็แน่นอนครับก็จะมีลายมาเพิ่ม
เออ เออมีลายไปมัน
อย่างแต่ก่อนจะลายจืดๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ชุดแข่งคงไม่ได้มั้งเพราะว่าจะเป็นต้องเป็นต้องเป็นสีขาวใช่
ชุดแข่งได้เป็นชุดบังคับเป็นสากล
ใช่
ไหมฮะ
อย่างงี้ไงใช่
ครับเป็นสีขาวครับ
อันนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ไหมฮะ
ใช่
เออแต่อย่างนี้มันก็มีชีวิตขึ้นมาไง
ก็วอร์มไงชุดวอร์มเท่ๆไป
ดูมีเออชุดวอร์มดูมีชีวิตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเสื้อทีมชุดอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืมอืม
อย่าไปแพ้วงการฟุตบอลนะฮะตอนนี้วงการฟุตบอล
เออฟุตบอลนี่ไปไกลมากนะแฟชั่นแน่นเลยนะ
หล่อขึ้น เมสซี่เจอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้หล่อขึ้นทุกวันทุกวัน
เออ เออนี่ไงนะฮะแต่มาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะอยากจะให้มันกระจายไปทุกๆวงการอะไรอย่างงี้เนาะนะฮะถ้าเกิดว่าเรามองเรามองวงการดีไซเนอร์วงการคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีตอนนี้มันมีเด็กหลายๆคนหรือน้องๆหลายๆคนที่ต้องการที่จะเดินสายนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่องทางหรือว่าเส้นทางที่จะให้ประสบความสำเร็จในความคิดของเราเป็นไงบ้าง
อืม อืม
คือตอนแรกหนูมองว่าเออเราต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเราชอบจริงไหม
อืม
อืม
ถ้าเราชอบจริงก็เราเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ไปเอง เราจะค้นคว้าเราอะไร
อืม
เหมือนตอนมี่ตอนแรก ๆ ก็ลังเลเหมือนกันว่าเราชอบจริงไหมไม่ชอบจริงไหมกลัวคนว่า
อืม
เพราะว่าคือผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเออเราแบบ เล่นหรือเปล่า เราแค่ชอบแต่งตัวหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่เปล่าไม่เราอยากเราทำอย่างนี้ เพราะว่าเราอยากจะให้คนอื่นได้ใส่เสื้อผ้าของเราแล้วรู้สึกดี
ครับ
อืม
เราก็ได้ adapt ของเรากับของเขาลองใส่ของเรามั่งโอเค ออกมาดีหรือ
อืม
อ๋อเออนี่ไง
เปล่าค่ะ
แล้วอย่างพี่มากกี้อะครับ คิดยังไงบ้าง เรื่องของแฟชั่นแบบนี้ที่แบบว่าปัจจุบันนี้แบบเด็กรุ่นใหม่
กับ
อืม
เริ่มทำแล้วนะบางคนเริ่มทำแล้วนะแบบมีทำขายในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออออกแบบเองอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันที่ก็ไม่ได้เรียนมา
หาพงหาผ้า
เออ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 
โดยตรงแล้วก็อยากจะทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าการที่เราได้เรียนมาเราก็จะรู้พื้นฐานหลายๆอย่างอย่างนี้
อืม อืม
อืม
เพราะว่าการทำเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่แค่แบบอุ้ยอยู่ดีวาดออกมาแล้วก็เสร็จเลยเราต้องทำ
อืมอืม
pattern เราต้องเย็บเราต้องรู้จักว่าโอเคการเย็บ
อืม
seam แบบนี้เป็นยังไงใช้ด้ายแบบไหนถึงจะดีถ้าเกิดเรามีความรู้ basic พื้นฐานเนี่ย
อืม อ๋อ
มันก็จะเป็นสิ่งที่เราเอาไปสามารถไปไปบอกช่างได้ว่าเอ้ยเราต้องการอย่างนี้เราเขาทำงานมาผิดเราก็รู้ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ไม่ดีเราก็เริ่มทำเองได้หมดนอกจาก
อืม
pattern เราไม่ต้องไปจ้างใครไงคะไม่ใช่แค่
ใช่
อืม
วาดอย่างเดียว
อืม
เออเออ
นึกออกไหม
คือไม่ใช่แบบว่าวาดรูปเป็นแล้วก็วาดเสร็จแล้วก็ไปหาผ้ามาตัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ใช
เออ
คือเราก็ต้อง
่ใช่มัน
ขั้นตอน
รู้
มีหลายขั้น
นะคะ
กระบวนการขั้นตอนด้วยอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะมันก็เป็น
ตอนใช่ เราก็จะได้เปรียบไปในตรงนั้น
องค์ประกอบความรู้นะฮะที่เราจะต้องได้มาด้วยอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าถ้าเกิดอย่างที่อย่างที่มีบอกยังต้องศึกษาแล้วก็รักมันจริงๆถูกไหม
อืม
ใช่
ฮะ
ใช่
ฝันว่าวันหนึ่งเราจะได้จัดงานใน แฟชั่นโลกหรือว่าการเดินทางไปสู่อนาคตอย่างไร
เออ อะไรยังไงไหม
อยาก
กันไหมฮะ
เป้าหมายต่อไปของเรา
นะ ทุกคนก็อยากเนาะ
เออ
ทุกคนก็อยากก็ถ้ามีโอกาสก็ดีเนาะ
อืมอืม
<laughs> มีโอกาสก็ดี
เนาะถ้าได้โอกาสถ้าเกิดพูดถึงแคทวอล์กในในในระดับโลกที่เดินอะไรเงี้ยเราพอจะนึกถึงเวทีไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบกับกับแคทวอล์กอันนี้
อืม
สม
มีไหม
มีไหม
Fashion Week อยู่
Fashion Week ค่ะ
Fashion Week เนี่ยเนาะ
แล้วเนอะ
Fashion Week
เนาะ Fashion Week เนาะ
พวก Fashion Week ใช่
ก็ก็เพราะฉะนั้นก็
มิลานปารีสอะไรอย่างนี้
อ๋อเออ
ก็ได้
ใช่
เออ
ให้คนอื่นได้หลายประเทศเห็นเสื้อผ้าของประเทศไทยเราบ้าง
อืม
ว่า
อืม
อืม
เออ
ดีไซเนอร์ไทยเราเก่งนะ
เออ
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 นี่งานนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นผลงาน
ครับผม
นะฮะบางส่วนนะครับที่เขาเรียกว่าหลากหลายหลายคนใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
มีหลายคนเนาะ
สิบกว่าคนนะ
สิบกว่าคนใช่ไหมฮะ
ยี่สิบมั้งยี่สิบถึงถึง
อืมยี่สิบถึง
อ๋อ
ยี่สิบถึง
ใช่ใช่
ก็มีแนวมี
ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่
เป็นรูปแบบใหม่เนอะที่ที่บางทีเนี่ยมันก็เอ้ยนี่ก็โอเคนะนะฮะก็สามารถใส่ชุดใส่อะไรกันได้นะครับ
ใส่ได้อยู่ อืม ใช่ใส่เข้ารายการก็ได้
ได้ครับผมเอามาเลยครับเดี๋ยวผมใส่ให้เนี่ยชุดนี้ที่เดินหันหลังไปเนี่ยครับผมนะฮะมาได้เลยเนี่ยจะใส่ให้อย่างนี้นะฮะ
ใช่สวยมาก
ได้แล้ว
มาถึงตรงนี้ อยากจะเข้ามาสู่วงการแฟชั่นบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
ผมอะครับ
ใช่ครับในแบบนี้ก็ได้พี่เติ้ล
ผม โอ้ยตัวผมเล็กครับผมอยู่แนวนักกีฬา
<laughs>
นักกีฬาดีกว่า
ดีกว่าครับใช่
นักกีฬา
อย่างนี้
ครับ
ดีกว่า
นะฮะอันนี้เขาให้
ครับ
เออ
เรายังอ่ะ
ให้แล้วครับ
เขาให้
ให้
ให้แล้วครับ
ให้แล้วให้แล้ว
เลยนะฮะ
ใช่ครับสั่งให้
ใส่บ่อยไหมเนี่ย
ก็ยังครับยังครับรอโหร้อนครับ
ยังไม่บ่อยขนาดนั้น ร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริง
รอหน้าหนาวดีกว่าครับ
เออนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันแล้วกันนะฮะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงสิ่งที่เราได้รับจากโครงการนี้โรงเรียนนี้
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ว่าเออแบบเราได้โชว์ผลงานของเราได้
อือฮึ
express ของดีไซเนอร์แต่ละคน
ส่วนอาของแม็กก็ได้ทำ Dress the Star ก็เป็น โอกาสที่ดีมาก เพราะว่าได้คุยกับอย่างพี่ออสที่เป็นผู้กำกับที่คนที่แม็กกี้ทำให้
อืม
อืม
ครับ
เราก็ได้รู้ว่าโอเคตัวตนเขาเป็นยังไง แล้วเราสามารถจะไปช่วยเขาแต่งตัวสไตล์เขายัง
อืม
อืม
ไง แล้วก็เหมือนเปรียบเสมือนเขาพี่ๆเขาเป็นลูกค้าคนแรกของเราอะค่ะก่อนที่เราจะจบออกไป
อืม ครับ
อ่า
ทำงานจริงๆเนี่ย เหมือนเราได้ได้นั่งคุยงาน ได้รู้ว่าโอเค เราจะเอาสไตล์ของเรากับสไตล์ของเขามาผสมกันให้อยู่ตรง
อืม
อืม
กลางแล้วลูกค้าพอพอใจออกมาได้ยังไง
ได้ยังไง
นี่แหละ
ใช่เหมือนได้ทำงานจริงๆเลย อันนี้ก็เป็นโ
อืมนะครับ
โอกาส
ปรเจกต์ที่จะมีทุกปีเลยก็ใช่น้องๆปีหน้าก็จะได้ทำเหมือนกันเนี่ย
ครับผม
อืม
ค่ะถือว่า
อ่า
นะฮะ
เป็นโอกาสดีมาก
ก็สร้างให้เป็นมืออาชีพในการทำงานต่อไปในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเองก็มากมายหลายสิ่งอย่างนี้นะฮะเรา
ค่ะใช่
อืมความต้องการแตกต่างกัน
ก็ได้ ได้ได้
ใช
ไป
่
เออเขาเรียกว่าอะไรคนดังในหลายๆวงการมาเป็นลูก่ค้าแต่ละคนก็เยอะสิ่งอะไรอย่างนี้ทำเป็นแอปเป็นเยอะสิ่งบ้างอะไรบ้าง
ใช อืม
อื
อย่างนี้เราก็ได้ประสบการณ์กัน
เออ
ม
ไปนะครับนะอ่ะ
เมาส์
เรียบร้อยวันนี้น่าจะได้รับรู้เรื่องราวกับวงการแฟชั่นใหม่ๆนะฮะและได้ได้เปิดประสบการณ์ของผู้ที่เรียนในเรื่องของการเป็นดีไซเนอร์นะฮะเราจะได้เห็นเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบให้พวกเราได้ใส่กันนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ครับ ครับ ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอบคุณบอสชินี่ด้วยครับ
กลับมาจะเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง AMARINTV เอช ดี หมายเลขสามสิบสี่นะครับผมก็ปีณัฐกรน้องวีระวีโรจน์และตัวแทนจาก Dress the Star ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงครึ่งวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ